างรำอ่า ครับผมครับผมรัฐ
ครับผม เชิญเชิญครับครับคณะครับทางคณะเลยครับมาทางด้านนี้ครับมาทางด้านนี้เลย มาทางด้านนี้เลยครับอ่ะยับมาพิธีกรเนาะถอยถอยเข้ามาเชิญนางรำเพิ่น
สาว สาวบ้านสมปอย
สาวบัตรสมปอยมีแต่ผู้สับสับ
อ่า ลูกศิษย์ครูอมรมิตรบ
โอ้ยลู่ษีคอยทั้งหมดแล้วนะวันนี้นะ <laughs> เออฟ้อนกัดซับ
วันเด้อเนาะ
หน้าตากัดซับงาม
ยายมาบดีสิพาลูกหลานกินก๋วยเตี๋ยวเนาะบดีอ่า
เออ ธรรมดาบ่
เออ
ครับ
มามามา
อาคณะทีมงานนักดนตรีมาถ่ายรูปโลงครับท่าน
โอ้ อาจารย์พรก็มาบัดนี้
อ่า
ที่มหาลัยสารคาม
มาเหมือนเพิ่นมาเฮ้มันเหมือนได้
ทีมนี้ได้แชมป์นะครับที่งานไหมนะครับนี่กองยาวแล้วก็หลายรายการนะครับทีมนี้
ครับ แชมป์งานใหม่สดๆอันนี้ก็ดี
ทีมกองยาวสารคามก็ได้นะครับทุกครั้ง
เออ
มา
อ่ะ เชิญเชิญเชิญ นางเลยครับ นางแม่นางนางตะมอบเพิ่นว่าอีลานางตะมอบได้อีลาเด้พระเจ้าจะมานางตะมอบเออนางพระเทพนะนะ ภาษาพุทธไทยว่านางตะมอบนางพระเทพเออ อ่ะทางหลังแล้วยืดคอขึ้นจักน้อยให้มันเห็น
นักดนตรี
อ่าผมว่าคนผู้ไทยเนาะ
เทศบาลสะพังทองท่านกำนัน
เออ เสร็จเลย
เดือนมาแล้วยินดีครับท่านยินดี
เอามามามาโอ้อย่าบังอย่าบังนายกนะ
ท่านนายก
ไม่เอาบังวัฒนธรรมนะคุณได้เดี๋ยวแท้เอ่อ อีลาเอ็นยับมาทำนี้ก็ได้บังพิธีกรก็ได้แล้วพิธีกรเท่าแล้ว
ปีนะ
<laughs> ครับ ขอบคุณนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสนับสนุนนะครับทางจังหวัดกาฬสินธุ์ว่าทางจังหวัดกาฬสินธุ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเทศบาลเมืองกุดสิมท่านแล้วก็ทางอำเภอเขาวงเรานะครับโกศลธรรมวิเศษ ครับ ครับแถวสองนั่งชันเข่าอ่า
ข้างล่างนั่งพับเพียบ
อ่า
ข้างบนนั่งคุกเข่าเด้อ
อ่านั่งโคเข้าเสือให้
เอา
เอามาให้มันหมดละขออนุญาตได้พี่น้องเด้อขออนุญาตไทยที่เมืองไหลสดอยู่ป้าดทุกคนว่า นะครับกำลังจัด การบันทึกภาพไปถ่ายรูปนะไปถ่ายรูปถ่ายรูป เอา ทางแถวที่สองและยืดคอขึ้น เนาะท่านพรชัยเฮา ได้แล้วบ่ ครับผม
อ่า อ่าที่สอง
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับถ้วยด้วยครับรางวัลถ้วยด้วย
อ่า
อ้าวซัวๆครับพี่น้องปรบมือมาแน่ โอ้ยสนามเลิศเอา งานผู้ไทยนานาชาติครั้งที่สิบสามนะครับขอบคุณนายกกี
อ่า เสียงทินถิ่นภูไทยเป็นอะไรเสียงทินถิ่นภูไทย
นะครับวิภาวีบนเรือง โอ้ย
เป็นแชมป์ <laughs> อ่ายินดีด้วยครับอ่า
สุดยอด ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณด้วยกันนะครับท่านป้อมรางวัลท่านนายก
ครับ
วิภาวีบุญเรืองพร้อมคณะผู้บริหารท่านเจ้าที่ทุกคนนะครับครับผมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณกรรมการนะครับขอบคุณคณะกรรมการทั้งห้าท่านทั้งเจ็ดท่านนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ โอ้ เอา พี่น้อง
อ้าวขอโชว์อีกหนึ่งรอบก่อนลงเวที
อ่า อ่า
อ่าเป็นพิธีของกองยาวแห่ถ้วยนะครับนี่
อ่านายก นายกทางมาได้นายก
อ่า
เชิญครับเพื่อเอา วัฒนธรรมเฮา เชิญครับเชิญครับ เป็นการโชว์แชมป์ครับพี่น้องแชมป์
อ้าวแห่แหนแล่นกั้งลงเมื่อบัดนี้
แชมป์ ในงานประกวดนะครับ กองยาวงานผู้ไทยนานาชาติครั้งที่สิบสามนะครับโดยจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับเนาะ
และที่ขาดไม่ได้ครับและที่ขาดไม่ได้ที่สร้างอรรถรสให้กับท่านผู้ชมเป็นขบวนแรกที่เรารับเชิญ
ขอบคุณขอบคุณ ครับ
มา นั่นก็คือจาก
สังคีตอีสาน
สั่งที่อีสานจากอำเภอร่องคำ
โรงเรียนร่องคำครับผม
เชิญครับ
ขอเสียงสดๆนี้นะครับพี่น้องครับผมปรบมือไปแน่ครับเนี่ย
กำลังใจ
อันนี้ชนะระดับประเทศ
เล็กๆน้อยๆนะครับ
ระดับ
เป็นการประกวด
ชนะเลิศนะครับอันนี้ก็ดี
ที่มาทาง